หนึ่งในอาการที่พบบ่อยในแม่ท้องในช่วงไตรมาส3นะก็คือลูกอ่ะจะชอบโก่งตัวแล้วโก่งตัวหนักมากจนเราแบบแน่นหน้าอกไม่แน่ใจว่ามีใครเป็นไหมคือตอนเนี้ยกูก็30สัปดาห์นิดๆแล้วใช่ปะแล้วก็เพิ่งจะรู้สึกว่าเฮ้ยเวลาลูกโก่งตัวคือรู้สึกว่าแบบมันแน่นหน้าอกมากขึ้นคือจะไม่ได้เหมือนตอนที่ท้องเล็กกว่านี้ซึ่งก็เหตุผลก็คือว่าลูกอ่ะเขาตัวโตขึ้นแล้วใช่ปะมดลูกอ่ะมันก็เลยแบบมีขนาดที่มันเล็กลงเมื่อเทียบกับไซส์ลูกอ่ะทำให้เวลาลูกขยับโก่งตัวหรือแบบถีบแรงๆอย่างทุกคนมันก็เลยจะมีความดันขึ้นมาแล้วยิ่งถ้าใครเป็นเหมือนกันนะคือตอนเนี้ยหัวของน้องอ่ะอยู่ในท่าลงแล้วแล้วเท้าชี้ขึ้นฟ้าเวลาที่เขาเหยียดตัวเขาเมื่อยอะไรเงี้ยเท้าเขาก็จะดันกระบังลมเราทุกคนทำให้เราอ่ะรู้สึกแน่นหน้าอกแล้วเราก็จะหายใจได้สั้นลงสำหรับกุ๊กนะวิธีแก้ก็คือแบบอย่างเช่นถ้าเกิดยืนอยู่ก็ต้องพยายามหาที่นั่งพักเอนหรือว่าแบบพิงด้านซ้ายหันซ้ายอะไรเงี้ยมันก็เหมือนจะพอช่วยได้หายใจลึกๆช้าๆก็ช่วยผ่อนคลายโดยเฉพาะการหายใจเข้าทางปากหายใจออกทางปากอย่างเงี้ยก็ช่วยได้ที่สำคัญเลยถ้าสมมติว่าลูกแบบโอ๊ยโก่งนานมากโก่งไม่หยุดนะคะให้เอามือแตะๆเบาๆบอกว่าเออพอแล้วลูกพอแล้วลูกอะไรเงี้ยกูรู้สึกนะว่าน้องเขาจะคลายตัวลงนะเวลาเราไปแตะๆเหมือนเขาน่าจะรู้อยู่ว่าแบบเอ้ยแม่หายใจไม่ออกแล้วแต่ถ้ามีอาการอื่นร่วมเช่นหายใจหอบเหนื่อยแน่นหน้าอกเจ็บหน้าอกมากอันนี้ต้องรีบไปหาหมอนะ